สวัสดีครับ เอฟ ซี ของไก่พารวยครับเมื่อนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมแอร์กสีได้นำหรือว่าหวยนะครับมาสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับอีกทีนึงนะครับเพื่อผู้ว่าได้ไปถ่ายทำมานั้นจะมีคลิปใดแน่ตัวเลขตัวใดแน่ครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของ เอฟ ซี นะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม ก็ขอเสนอเป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจหรือว่าเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมพ่อป่าจีนนะครับพี่น้อง ก็จะมีเลข แปดห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ สองห้าศูนย์ประมาณนี้พี่น้องเลขตัวนี้ หลวงปู่เพิ่นเน้นนะครับเพิ่นเน้นให้ก็คือมีแปดห้าศูนย์นะครับ แปดห้าศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ สองห้าศูนย์นะครับผม เลขสามเลขสามหางนี่นะครับเพิ่นเน้นให้นะครับพี่น้องนี่คือเลขของหลวงปู่ป่าจีนครับพี่น้องตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ได้ให้แอดได้นำติดตามกับเลขอาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อป่าจีนนี่ครับก็ได้มาประมาณนี้นะพี่น้องเด้องวดที่แล้วรู้สึกว่าจะมีคนได้กันนำได้กันนำเพิ่นนะครับเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ถือเลขของเพิ่นนะก็เลยให้แอดได้นำติดตามกับหลวงพ่อป่าจีนแอดก็ได้นำมาให้เลยนะพี่น้องเด้อบัดที่นี้เดี๋ยวให้แอดสิพาไปเบิ่งกับอีกสำนักนึงนะครับพี่น้องสำนักที่แอดได้เคยได้ไปทำถ่ายทำมานะครับผมก็เป็นวัดของพระอาจารย์นิรนามนะครับหรืออาจารย์โต้งนี่แหละครับผมอาจารย์โต้งนี่แหละครับผมก็ได้เลขประมาณนี้นะพี่น้องในเลขหกสี่แปดนะครับหรือว่าห้าหนึ่งนี่ครับผม ก็เลือกซื้อเลือกหาได้ครับและพิจารณาได้ครับผมนี่เลขอาจารย์นิรนามนะครับผมเลขพระอาจารย์จากวัดพระอาจารย์นิรนามผมหกสี่แปดกับห้าหนึ่งครับตามที่ผมได้ สอบถามผู้ที่ เซียนหรือว่าเซียนหวยหรือว่านั่นเพิ่นว่าเลขหกสี่นี่ดับนะครับเพิ่นว่าเอาสามารถที่เอาสี่มาเป็นหลักร้อยได้ผมสี่หกแปดแปดหกสี่หกแปดแปดหกนี่สามารถออกได้นะครับผมว่าถ้าหากว่าสี่แปดแปดสี่นี่เพิ่นว่าเป็นเลขดับนะพี่น้องนี่ก็ เป็นแนวทางซื่อๆดอกพี่น้องผู้ใดก็มักหรือว่าผู้ใดอยากได้ก็ตามที่แอดบอกไปก็อยากจัดก็จัดได้นะผมเนาะเลขล่างเพิ่นก็หาหนึ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเลขวัดพระอาจารย์พระอาจารย์นิรนามเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาไปอีกอีกเจ้าเดียวนึงนะครับที่ผมที่แอดได้เคยไปเนี่ยหวยของป่าใจดีครับซองละห้าพันนะครับเพิ่นเพิ่นก็ให้เลขวิ่งมาประมาณนี้นะพี่น้องเลขวิ่งมาหนึ่งนะครับให้ก็ให้เลขบนมาสามสี่สองห้าสองหนึ่งแปดหกหกศูนย์ประมาณนี้ครับพี่น้องแต่เพิ่นก็เน้นมาให้ก็คือมีสองห้าสองหนึ่งประมาณนี้ครับมีสองห้ามีสองห้ากับสองหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เลขเลขล่างเพิ่นเลยให้วิ่งมาหกนะพี่น้องเพิ่นก็มีหกแปดสามหกหกห้าแปดศูนย์สามห้านะครับเพิ่นก็เน้นมากครับเพิ่นให้เน้นมาหกห้ากับสามห้าประมาณนี้นะพี่น้องเลขซองของป่าจะดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกสำนักหนึ่งของอาจารย์ชัยยาครับเป็นเป็นพระเอกของงานในงวดนี้ก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งประมาณนี้ครับพี่น้องตามที่แอดได้เคยไปติดตามและนำหาคลิปมาให้ตัวเลขตัวดีของอาจารย์ชัยยามา ให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกับประมาณนี้นะพี่น้องเลขสองหนึ่งสองกับหนึ่งสองสองหนึ่งประมาณนี้พี่น้องแต่เลขเด่นๆของเพิ่นแหละหนึ่งสองสองหนึ่งพี่น้องสองหนึ่งนี่จัดหนักได้เลยพี่น้องเนาะจัดหนักได้เลยพี่น้องเด้อ ตามที่แอดตามที่แอดได้เบิ่งแล้วก็หนึ่งสอง สองหนึ่งสองนี่คือ เลขเพิ่นหาตัวที่สามมาใส่คือหลักร้อยมาใส่พี่น้องเพิ่นหาตัวที่หลักร้อยมาใส่มาใส่หนึ่งสองหรือสองหนึ่งประมาณนี้พี่น้องก็สิมีหลายคลิปนะครับที่ออกไปก็ที่ว่าหาหนึ่งหาหนึ่งสองสองหนึ่งห้าประมาณนี้แหละพี่น้องก็เลขของเพิ่นจริงๆแล้วเลขตัวจริงไปแล้วเพิ่นนี่หนึ่งสองก็สองหนึ่งสองหนึ่งแหละพี่น้องเลข เลขตัวเด่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพียงแต่เพิ่นก็มาไหว้ วัดนั้นไหว้นี่แล้วว่าหาตัวที่สามใส่ประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็หา เพิ่นแล้วก็คือว่าหนึ่งสองสองหนึ่งแหละพี่น้องถ้าเพิ่นบ่อยากให้เฮาเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เฮาซื้อนำเพิ่นอยากให้เฮาเห็นนำก็เพิ่นก็คงสิบ่ลงมาซื้อลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ให้เฮาเห็นแล้วให้เฮาจับจุดได้นะครับผมถ้าเพิ่นบ่บอกเพิ่นก็สิบ่ลงมาซื้อแล้วเพิ่นก็ไหว้พระแล้วเพิ่นก็สิหนีไปเลยไปเลยประมาณนี้แหละนี่แสดงว่าเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเมตตานะครับมาลงมาซื้อลอตเตอรี่ให้กับ เอฟ ซี หรือว่าให้พี่ให้น้องเฮาเห็นว่าเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งประมาณนี้ครับผมแอดก็เลยจับตัวนี้นะครับเป็นเลขของเพิ่นนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากแฟนแฟนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งกันนะครับนี่เลขคือเลขงวดงวดนี้เป็นอาจารย์ชยาเป็นเลขพระเอกเลยครับก็ว่าได้นะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกตัวนึงนะครับ นี่อันนี้ อันนี้ก็เป็นสำนักของ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับเพิ่นโทรมานะครับเพิ่นโทรมายืนยันกับเลขอาจารย์ชยานะครับว่าเลขสองหนึ่งมันตรงกันสามารถจัดซื้อจัดหาได้เลยพี่น้องที่มี เอฟ ซี หลายท่านว่าเว้าหลายบ่เข้าใจนั่นแอดก็ขออธิบายย่อๆจังซี่นะครับว่า เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็ขอมาโทรมายืนยันกับเลขอาจารย์ชยาเพราะว่าเพราะว่าหลายๆงวดก่อนๆงวดนั้นครับ เลขเพิ่นก็เคยได้มาต่องวดครับได้ต่องวดแล้วเพิ่นก็เลยมาเบิ่งใส่กับเลขอาจารย์ชยานะครับจังงวดเมื่องวดเมื่อกี้งวดนี้แหละครับพี่น้องเพิ่นได้มาแล้วเลขประมาณประมาณ ประมาณนี้แหละครับผมสองหนึ่งหนึ่งห้าแปดห้านะครับพี่น้องแล้วที่นี่ทั้งปูที่เพิ่นเคยนั่นเพิ่นก็ว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็สิมายืนยันอีกทีนึงนะครับมายืนยันให้อีกทีนึงปรากฏว่าอาจารย์ชยาก็มาวันที่ยี่สิบแปดคือกันครับพี่น้องปรากฏตัววันที่ยี่สิบแปดคือกันมาเอามาเสี่ยงทายอยู่วัดพระแท่นแล้วก็ไปที่วัดสิริพรนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าเลขมันตรงกันครับเลขตรงกันคือเลขสองหนึ่งนะครับพี่น้องทั้งปูนั่นก็เพิ่นก็มายืนยันให้แล้วว่าเป็นเก้าเก้า เก้าหนึ่งสองประมาณนี้ครับปรากฏแล้วว่าเลขสองหนึ่งมันตรงกันพี่น้อง หลาย เอฟ ซี ผู้นี้กันเลยกันโทรมาบอกว่าโอ้มันเลขมันตรงกันอีกแล้วงวดนี้นะครับจัดได้เลยเพิ่นก็ว่าจังซี่นะครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับพี่น้องเพิ่นก็สิมาแบ่งปันครับ เป็นถือว่าเป็นผู้ใจบุญนะครับมามาแบ่งปัน แนวทางให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เบิ่งนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่า ไทเฮาก็สามารถที่ว่า ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจะเล่นเลขตัวใดเลขตัวใดนะครับพี่น้องพี่น้องหลายๆคนที่เข้ามาแล้วที่เข้ามาแล้วก็ที่บอกว่ายังบ่เข้าใจก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เพียงแต่มาโทรมาบอกมาหาแนวทางให้ครับ การตัดสินใจของ เอฟ ซี ครับเป็นยืนยันนะครับยืนยันว่าเป็นเลขสองหนึ่งนี่ครับเลขสองหนึ่งนี่เป็นเลขที่ว่าน่าซื้อน่า จัดนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แอดนะครับเด้ออย่าลืมครับผมจะกดไลค์กดแชร์แอดแน่หวยอาจารย์ของอาจารย์อีนะครับอาจารย์อีนี่เพิ่นเป็นเลขน้ำมนต์ครับเพิ่นเพิ่นเป็นเลขน้ำมนต์ได้หกศูนย์ห้ากับเก้าสองหกสองนะครับพี่น้องหกศูนย์ห้าเป็นเลขน้ำตาเทียนของเพิ่นนะครับเลขเก้าสองเป็นเลขล่างเลขน้ำตาเทียนให้กันนะครับผมเป็นเลขเก้าสองนะครับเพิ่นว่ากันไว้แน่เลขเก้ากับเลขหกคือตัวเดียวกันเอกก็เลยมาเขียนลงอีกทีนึงว่าหกสองครับจากเก้าสองครับ เลขส่งของปูนะครับผู้ไกรสอนครับที่กุดแฮนะครับเพิ่นที่เพิ่นย้ายมาเพิ่นแห่มาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นครับผม ปูลงล่างแล้วเพิ่นก็เขียนให้หกเพิ่นก็เขียนให้สี่หกนะพี่น้องเขียนให้เป็นสี่หกนะครับแต่หกหนึ่งเก้านั้นแอดก็เอาไปเอามาเป็นเลขทะเบียนที่เพิ่นใส่แห่นะครับใส่แห่ของ ปูปูกุดแห่นะครับ ปูกุดแห่นะครับคือปูไก่สอนปุริสิโธนะครับ ปูกุดแห่นะครับเรียกก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องว่าของวันที่ยี่สิบเจ็ดที่เพิ่นแห่มาครับครับผมเรียกประมาณนี้นะครับ ของปูกุดแห่นะครับที่ว่าเพิ่นย้ายมาจากกุดแห่แล้วก็มาอยู่รูป มาอยู่กับพระอาจารย์นิรนามซึ่งเพิ่นว่าเป็นพ่อเป็นลูกกันในอดีตชาตินะครับผมแล้วก็มาเบิ่งอีกสำนักหนึ่งครับ ของพ่อออกที่อยู่ วัดนิรนามเพิ่นเคยไปจังหันดูเพิ่นก็ซื้อเลขนะครับเพิ่นไปซื้อเลขสามห้าหรือว่าสองสามห้าประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีครับเพิ่นฝันดีครับเพิ่นเพิ่นฝันดีเพิ่นก็เลย มาบอกมาแบ่งปันกับ เอฟ ซี ให้ได้เบิ่งกันนะครับแอดก็เอามาสรุปให้อีกทีนึงนะครับพี่น้อง น้องเพิ่นซื้อเลขสามห้าพี่น้องเพิ่นก็เลยมาฝันดีเพิ่นให้อาจารย์ตรงหรืออาจารย์วัดพระวัดพระนิรนามนะครับจับเบิ่งอาจารย์ อาจารย์ว่าอู้คนคิงลุกเป็นไปได้เป็นไปได้พอออกย่อมพอเพิ่นว่า แต่ผมก็บ่ได้บอกอาจารย์นิรนามก็บ่ได้บอกว่าเลขตัวใดครับเพิ่นเพียงเพียงเพียงแต่เพิ่นจับเป็นเลขครับหลวงพ่อออกแล้วก็พอออกคู่นี้นะครับมันก็เป็นมีความรู้สึกว่ามันคนคิงลุกเพิ่นว่าจังซี่ครับผมเลขสองสามห้าเลยเป็นเลขขีนขากหรือว่าข้างคกเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าห้องน้ำห้องอ๊อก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 เต้นมาหาเพิ่นนะครับมันเป็นแปลกๆเพิ่นก็เลยจับขึ้นเบิ่งนะพี่น้องจับขึ้นเบิ่งแล้วก็เห็นว่าเป็นเลข บอใบไม้ข้างบนอยู่ท้องครับแล้วมีสองสามห้าเพิ่นก็เลยจัดหนักไปอีกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับพี่น้องงวดนี้ครับเขาแน่นอนเพิ่นว่าครับพี่น้องแล้วมาเบิ่งอีกสำนักนึงนะครับพี่น้องเนาะของหลวงปู่ลุบครับพี่น้องหลวงปู่ลุบนี่ แอดก็ได้ได้มีโอกาสผ่านไปที่ศาลปู่ลุบครับพี่น้องก็มาเห็นก็ได้สอบถามกับแม่ค้านะครับแม่ค้าที่อยู่ ขายขายดอกไม้อยู่ตรงนั้นนะครับเพิ่นก็เห็นเป็นเพิ่นก็เห็น เลขเจ็ด หกห้านะครับพี่น้องเจ็ดหกห้ามาใส่บัดที่นี่แอดก็เลยเข้าไปขึ้นไปเบิ่งเทิง เทิงศาลของปู่ลุบนะครับไปเห็นเจ็ดหกห้าคือธูปที่ ที่ผู้ที่เจ้าเคยได้เลขเลขเบอร์กับหลวงปู่ลุบนะครับเพิ่นมา บวงสรวงหรือมาถวายแล้วก็มาจุดต่อขอต่องวดครับก็ได้เจ็ดหกห้าซึ่งงวดที่แล้ว ยายผู้นี้เพิ่นก็ได้ ห้าแสนแปดนะครับพี่น้องอู้บ่แม่นหน่อยๆนะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ห้าแสนแปดนะครับได้ห้าแสนแปดแล้วเพิ่นนี่บัดที่นี้เพิ่นเลยก็ งวดนี้เพิ่นก็เลยจัดต่อแล้วพี่น้องจุดที่ขอต่ออีกนะครับได้เจ็ดหกห้านะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งหวยของอาจารย์สามแปดศูนย์เนาะพี่น้องหวยของอาจารย์สามแปดศูนย์นี่เพิ่นย้ายภูมิย้ายที่นะครับอยู่ไปอยู่ใกล้ๆกับปราสาทนะครับอยู่วัดใกล้ๆปราสาทนะครับเพิ่นก็ได้ เพิ่น หลังจากทำกิจของสงฆ์ของสงฆ์แล้วนะครับ เดินเดินจงกรมในทำสมาธิแล้วเพิ่นประมาณตีหนึ่งเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นอยากพักผ่อนเพิ่นก็เลยขึ้นไปทางศาลาเพิ่นก็ขึ้นไปทางกุฏิเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปทางกุฏิท่านแน่นอนนะครับพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิเสียไปก็มีเสียงมากระซิบข้างหูบอกว่าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสามประมาณนี้พี่น้องเลขสามตัวเพิ่นว่า ตั้งแต่บวชพระมาบ่เคยเห็น ผู้ใดมาบอกผีหรือว่าอันนี้ยังมาบอกถึงเลขหกตัวเลยพี่น้องเคยเห็นแต่สองตัวสามตัวเนาะพี่น้องแต่นี่เป็นเลขหกตัวแล้วก็สามารถจำได้เลยพี่น้องว่าเป็นเลขหกตัวเลยครับเลขเลขสองตัวล่างเพิ่นก็มีสามสี่สองสี่ประมาณนี้นะครับครับเลขอาจารย์สามแปดศูนย์นะครับเนาะ อันนี้มาเบิ่งสำนักของหลวงปู่ตาทิพย์ครับผมหรือหลวงปู่ตาเดี่ยวที่ที่วัดที่เพิ่นแห่ มาบวงสรวงหรือว่ามาเชิญมาประดิษประดิษฐานนำมื้อนั้นนะครับผมแอดก็บ่มี หลวงปู่ ตาทิพย์นะครับหรือว่าหลวงปู่ตาเดียวแต่มื้อนั้นอาจารย์ตวงของวัดนิรนามนะครับมื้อนั้นอาจารย์ตวงหรือว่าพระอาจารย์นิรนามนี่เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขหรอกว่ามื้อนั้นบ่ได้บอกเลขนะครับเด้อมื้อนั้นเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นว่ามันสิบอกทีเดียววันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เพียงแต่เพิ่นบอกว่าผู้ใดผู้ใดตาดีได้ผู้นั้นตาดีตาดีผู้นั้นก็ได้เท่านั้นบัดทีนี้แอดก็เลยจับเอาตรงที่เลขทะเบียนรถของ ที่เฮใส่แห่นะครับใส่แห่ของ หลวงของปู่ตาทิพย์หรือว่าปู่ตาเดียวเพิ่นใส่แห่เพิ่นเป็นเลขสามสองห้าหนึ่งครับประมาณนี้ครับเป็นพี่น้องพี่น้องผู้ใด ตัดได้เด้อพี่น้องตัดได้ตัดซื้อเลือกหาตัดซื้อได้เลยครับผมสามสองสอง สองสามห้าสองสองห้าสองห้าสองสอง สองสามสองประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัดเอาเลยครับแล้วแอดก็เอามานำเสนอเพียงเป็นแนวทางซื่อนะครับว่า แต่ละงวดแต่ละสำนักสำนักมันมาตัวใดที่ตรงใจกับแอดกับ เอฟ ซี ท่านใดก็ ตัดสินใจได้นะครับผมมาเป็นตอนนี้มาเป็นเลขหวยวิ่งของแม่แม่เล็กครับที่ขายลอตเตอรี่อยู่ อยู่อำเภอเพ็ญนะครับเพิ่นก็สามเพิ่นก็บอกว่าครับตอนนี้เขามาทุกงวดพี่น้องเขามาทุกงวด แปดสอง แปดกับสองพี่น้องเป็นเลขเลขบนนะครับโอ้เป็นเลขล่างหลักสิบพี่น้องเนาะหลักสิบเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักนี่ก็สองห้า แปดห้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งของแม่เล็กปรากฏว่า งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้านะครับเพิ่นเข้าหนึ่งนะครับเพิ่นก็ได้หนึ่งเก้าครับมีคนได้นำเพิ่นหลายนะครับพี่น้องเก้าหนึ่งเอาหนึ่งเก้านะครับเลขวิ่งเพิ่นหลักสิบนะครับได้หนึ่งนะครับ มาเลขวิ่งป้าใจดีครับเลขวิ่งป้าใจดีวิ่งบนครับเป็นเจ็ดนะครับวิ่งล่างหากับสองครับเพิ่นแต่เพิ่นก็ เน้นๆมาเพิ่นว่ามักหกห้าสองห้าสามห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง จังหวัดยังคราวที่แล้วเพิ่นก็วิ่งล่างเก้าตัวเดียวพี่น้องครับ ก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี หลายท่านครับจับไปประกบกันกับเลขแม่เล็กเลขวิ่งแม่เล็กนะครับล่างนะครับแม่เล็กหลักสิบป้าใจดีหลักหน่วยนะครับหนึ่ง หนึ่งกับเก้าเข้ากันได้พอดีเลยพี่น้องได้มีหลายคนครับได้ไปนะครับ โชคดีกันไปนะครับอันที่มันเลข ที่นี่มาเลขของตาเนียงนะครับตาเนียงเลขวิ่งของตาเนียงนะครับมีวิ่งสามนะครับมาประกบคู่ก็มีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับก็ได้เลขสามห้าสามหกสามเจ็ดสามสามประมาณนี้แหละพี่น้องเลขสามเจ็ดนี่เลขสามสามนี่เพิ่นก็เป็นเลขกันกับเพิ่นนะครับของตาเนียงครับเสื้อก็เสื้อถือได้ครับเลขตาเนียงกันนาติดตามกันครับพี่น้อง มาปูทมดินครับปูทมดินเพิ่นก็เพิ่นปูทมดินนี่เพิ่นก็คือว่าเป็นเลขนิมิตของเพิ่นคือกันนะครับพี่น้องเลขนิมิตนี่เพิ่นนิมิตว่าเห็นคนเขาเอาตะปูมาตีใส่เกือบสี่ดอกนะพี่น้องสองข้างนะครับสี่ดอกทั้งสองข้างมันก็ตีได้มาเป็นสี่เก้า สี่สอง สี่สี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ มาเลขแม่ปานีครับเลขแม่ปานีซึ่งเป็นร่างทรงของ พญานาคอนันตนาคราชนะครับผมเป็นเลขเพิ่นเลขเลขน้ำตาเทียนเพิ่นได้เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์สองห้าประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปเร็วๆจักหน่อยเพราะว่าครับ ประมาณเลขลูกแก้วเนาะพี่น้องเนาะเลขลูกแก้วกับในเพิ่งอ่างวดที่แล้ว แอดก็เลยเคยนำเสนอเป็นเพิ่นสิได้เลขเก้าเจ็ดสามก็มีคนได้เจ็ดสามไปได้ ไปนำกันได้หลายคนนะครับเพิ่นก็เลยมี เอฟ ซี ว่าให้ติดตามเลขลูกแก้วอีกแน่แอดก็ติดตามในงวดที่แล้วนะแอดติดตามแล้วก็ ปรากฏว่าหาเลขหาลูกแก้วบ่ได้ครับพี่น้องครับบ่เลยเลยบ่ได้ตัวเลขนะครับแต่งวดนี้ก็เลยได้เห็นแล้วว่าลูกแก้วเห็นแล้วเพิ่นก็เลยเห็นได้ตัวนี้นะครับพี่น้องพี่น้องเนาะได้สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เก้าสี่สองสามสี่สามห้าประมาณนี้แหล้วพี่น้องใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับบ่ได้มักตัวใดก็จับไปใส่ กับเลขของ เอฟ ซี ได้เลยครับผมนี่แอดให้ให้เป็นเพียงแต่เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเนาะนี่เป็นเลขพญาบึ้งของพระอาจารย์สามแปดศูนย์นะครับเมื่อนั้นแอดก็ได้ไปถ่ายทำอยู่ อยู่ในในหุบเขานะครับเลขพญาบึ้งครับได้กันมาห้าศูนย์แปดกับหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะ ทีนี้มาเลขแม่กายนะครับเป็นเลขแม่กายซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ เลขแม่กายงวดที่แล้วเพิ่นซื้อเลขลอตเตอรี่ได้สี่สี่สองบ่แม่นซื้อซื้อสี่สี่สองนะครับเพิ่นว่าถูกเลขแต่บ่ได้เงินนะครับพี่พี่น้องสี่สี่สองแต่งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาเก้าเก้าหกหกสี่เพิ่นว่างวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่านกนกนกมาฮ้องบอกอีกแล้วว่าซั่นนะครับพี่น้องเนาะ มานี่เลขต้นมะกอกครับเลขต้นมะกอกของพระอาจารย์สามแปดศูนย์นะครับเริ่มต้นมะกอกครับไปเอาตามกลางคืนนะครับพี่น้องในป่าซานะครับพี่น้องได้ปรากฏว่าได้เลขห้าสามเจ็ดครับพี่น้องสามสี่สองสี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่าเห็นอาจารย์ว่าถ้าเลยต้นมะกอกนี่ซีเมนต์นะครับถ้าอยู่เทิงโพ้นพร้อมก็ตรง ตรงเฮงพอดีครับพี่ตรงหมอเฮงพอดีว่าต้นมะกอกที่ตรงเทิงป่าซานะครับเป็นเลข ต้นมะกอกเทิงโพ้นอยู่ในป่าซาพอดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เลยได้ได้ประมาณเลขประมาณว่าห้าสามเจ็ด สามสี่สองสี่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าพบกันใหม่นะครับผมของวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดก็สิไว้ส่ำนี้ก็ซะก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ